พี่น้องคะสวัสดีค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ แม่แตนค่ะ พูดด่วน โพสต์ด่วนถึงลูกชายนะคะ หลังจากที่มีประเด็นดราม่าประเด็นมีคนโจมตีมาเยอะแยะพอสมควรนะสำหรับเมื่อเช้าที่ผ่านมา เมื่อคืนที่ผ่านมาที่ว่าโอ้โหทางบอสคือลงศูนย์มากๆเลยนะคะ ทุกคนก็จะรู้กันแล้วนะว่าที่ไปที่มาเป็นมาอย่างไรนะคะ กับเรื่องราวนี้จนล่าสุดพี่น้องคะผู้เป็นแม่ค่ะ ไม่อยู่นิ่งเฉย ให้กำลังใจลูกชายพร้อมกับโพสต์ข้อความนี้นั่นเองเนาะแล้วว่าเออนี่เนาะคนเป็นแม่กะ อะไรแบบเฮ็ดอิหยังอยู่ซื่อตื่นเช้ามา คนมาจมคนแบบว่าทางอ่าประเทศนอกนะมาด่าลูกชายด่าบ่พอมาด่าฮอดเจ้าของผู้เป็นแม่จั่งซี้เราเป็น เอฟ ซี เรายังแบบฟังทนฟังดูไม่ได้กับเหตุการณ์กับคำด่าคำว่านะคะพี่น้องคะจนล่าสุดนี้นะคะ แม่แตนค่ะพี่น้องคะแม่แตนยายสวยหมอรำใจเกินร้อยค่ะ ออกมาโพสต์เมื่อเช้าที่ผ่านมาเมื่อได้รับรู้เรื่องก็คือนี่ค่ะพี่น้องคะพร้อมกับรูปภาพนี้ อืมพี่น้องนี่โตนนี่โตนแม่แตนแบบอีหยังตื่นเช้ามาจังใดคนมาด่าข่อยคนข่อยถือคนด่าปานนี้เฮ็ดอีหยังผิดจังสิเนาะเพราะว่าแม่แตนเขาอะพูดบอกว่าเป็นกำลังใจให้ลูกเสมอ พี่น้องคะอาจจะเป็นข้อความสั้นๆ อาจจะเป็นข้อความที่แบบมันสั้น แต่ว่ามันหลากหลายความหมายหลากหลายเรื่องราวที่ทางแม่คนนี้ คอยจะอยู่ข้างลูกชาย ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามแต่นั่นเองค่ะ และทีนี้ค่ะมาดูคอมเมนต์บ้างแฟนคลับว่าคอมเมนต์ดีซะเหลือเกินค่ะ กับเรื่องราวนี้ บางคนนะคะบอกว่าโอ้ยทำถูกแล้วค่ะแม่คือ เราต้องออกมา พูดออกมาปกป้องในเรื่องราวนี้เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยกำลังใจนะคะ ดูอบอุ่นมากเลยค่ะเนี่ย เอฟ ซี คนนี้ค่ะเพิ่นบอกว่า เขามาเบิงเด้อจ้า เพจธิดาลูกชายแม่แตน อายเพิ่นบ่จ้าคอยอายแทน นี่คือผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีคำนามหน้าว่าแม่ทำหน้าที่ได้สมศักดิ์ศรีที่สุดและดีที่สุด ชื่นชมแม่แตน เพิ่นอบรมสั่งสอนลูกชายเพิ่นให้เป็นคนดีอ่อนน้อมถ่อมตน อยู่มอเมาะแม่แม่อ่า ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น มาเบิ่งเอาเป็นตัวอย่างเด้อจ้าเด้อเพจต่างแดนนั่นแหมถ้ารักอ่า เพจต่างแดนนั่นแม่จ้า รักแม่แตนรักครอบครัวใจเกินร้อยค่ะ รัก เอ บี รัก พี พี เป็นกำลังใจให้นะคะ เออ พี่น้องค่ะเนาะ แต่ละคนคือแบบว่า ถูกเลี้ยงมาไม่เหมือนกัน ก็เข้าใจแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าคือจังหวะหรือทุกมือนี้ โอ้คนหลาย คนไทยกันหลาย คนไทยอยู่ต่างประเทศกันหลาย เราก็ห้ามไม่ได้แต่ว่าที่สำคัญอ่ะควรใช้คำพูดที่มันดีกว่านี้ดีกว่าไหมที่คุณจะมารามปามถึงเขา แล้วที่สำคัญบอสบอยซอแอนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย เพียงเป็นแค่การให้กำลังใจเพื่อนกำลังใจศิลปินกำลังใจเพื่อนร่วมงานหมอลำเหมือนกันอ่าทำไมคุณถึงเอาเขามาโยงเอาเขามาด่าเอาเขามาด่าแล้วก็ลามปามถึงครอบครัวเขาประมาณนี้ค่ะบางคนนะคะบอกว่าอ่านแล้วน้ำตาไหลเลยค่ะทำไมน้องบอยต้องมาเจออะไรแบบนี้สงสารน้องบอยมากโมโหจนตัวสั่น เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาคือแบบโอ้โหมันเกินไปไหมคือแบบโกรธแทนพี่น้องค่ะแค่ดูแป๊บเดียวยังโกรธเลยแบบว่าบอสบอยแบบศูนย์โตสั่นเลยเนาะในการที่โดนว่าโดนด่าจังสีค่ะคุณบอยรักคุณแม่มากมาเจอคนด่าแม่เขาไม่สั่งสอนเขาก็โมโหมากเห็นเขาตัวสั่นเลยเฉียงกับอีป้าคนนั้นจริงๆค่ะพี่น้องค่ะก็นี่แหละเนาะก็ต้องดูตอนต่อไปค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้อืม เนี่ยเห็นภาพคอยก็ไห้แล้วว่าสันพี่น้องเอ้ยกำลังใจนะคะแม่แตนอย่าไปคิดหลายนะคะบอสเราเป็นคนดีค่ะแม่แตนเลี้ยงลูกมาออกมาก็ดีแบบว่า ดีแล้วแล้วอืมดีแล้วค่ะแม่แตนค่ะเนาะคนไม่ดีจะแพ้ภัยไปเองค่ะแม่แตนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอืมพี่น้องค่ะเนี่ยแล้วแฟนคลับก็ให้กำลังใจเยอะแยะมากมายค่ะกับเรื่องราวนี้ในการที่ว่ากำลังใจนะคะคุณแม่อืมอย่าคิดเยอะนะคะนั่นเองค่ะพี่น้องคะแล้วทีนี้เนาะมาดูทางฝั่งแม่ยาบ้างค่ะหรือว่ายายาแตนเนาะเดี๋ยวดูเฟซของแม่แตนใจเกินแสนบ้างเมื่อเช้าค่ะก็ได้ออกมาโพสต์ในเรื่องราวนี้เหมือนกันอืม นี่ค่ะพี่น้องคะแม่แตนอ่าออกมาโพสต์เมื่อเช้าบอกว่าแม่แตนนะคะบอกว่าตื่นมาลูกสองคนข่อยเป็นหยังน้อคือศูนย์คักแท้ข่อยงงพ่อฟังพ่อฟังเบิงละเอ้าเป็นตะงึดแท้ใจคนกระไดฮักกันแพงกันเด้อเพิ่นว่าพี่น้องค่ะนี่คือเป็นทางของแม่แตนใจเกินแสนค่ะหรือว่าแม่ของซอยแอนนารีเนาะได้ทำการโพสต์เหมือนกันในเรื่องราวนี้ว่าเอองงงงมากๆเลยตื่นสมาจะยังเป็นอีหยังด่ากันแยกแยะบอเรื่องแต่เรื่องบอเป็นเรื่องเอาร่วมกันหมดสุอย่างนั่นเองค่ะอุ้ยแม่แตนเบาถึกเลยจ้าหักแพงกันดีกว่าเป็นกำลังใจกับน้องบอยซอแอนนะคะและคุณยายคุณย่านะจ๊ะ เอฟ ซี ค่ะอืม พวกคนใจบาปคิดบดีไม่เป็นเดี๋ยวก็แพ้ภัยตัวเองนะคะแม่ แยกแยะบ่ออกเรื่องของคนอื่นแท้ๆสิมาด่าเพิ่นจังได้อ่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพื่อนร่วมวงการกันมันผิดกันแห้งสิประสาทตีเพจนี้อืมเยอะแยะมากมายกับแม่นพี่น้องคะจะเอียงแต่ละมือเนาะกับเรื่องราวที่ไม่เป็นเรื่องแถมมาเหมา มาเหมาให้เขาไปผิดนำจังสิใจบ่สะอาดแล้วมาลงคนอื่นกำลังใจค่ะบอสบอยซอแอนเออพี่น้องคะหลายหลายแต่เรื่องแต่ละเวลากล่าสุดนี่คือคือคุณยายเนาะยายอันนี้แหละอ่า เล่เดี๋ยวเล่ดีอหยังบอกแล้วก็มาโพดขอโทษมื้อเช้าอันตัวพี่น้องคะลดอ่าลบลบไลฟ์สดแล้วอืมก็มาขอโทษเรียบร้อยในเรื่องเล่านี้นั่นเองค่ะเนี่ยค่ะพี่น้องคะออกมาขอโทษนะคะบอกว่า เนี่ยค่ะ อยากจะชี้แจงเรื่องกรณีพาดพิงบอยและแอนอรดีซึ่งไม่มีเจตนาที่จะพาดพิงแต่แรกแต่มีคนมาคอมเมนต์ถามในไลน์เรื่องบอยทักไปให้กำลังใจแพรวพราวตามที่เพจต่างๆเอาไปลงและแพรวพราวก็แคปไปลงจริงประเด็นนี้ทำให้เข้าใจผิดว่าบอยไปเอาข้างแพรวพราวอ่าอาจเข้าใจผิดคิดไปเองก็ต้องขอโทษไปที่ดีด้วยนะคะที่ใช้คำพูดรุนแรงไปหน่อยเพราะตอนนั้นก็มีอารมณ์อันนี้ก็ยอมรับและช่วงนี้ก็คือช่วงที่พูดถึงบอยนะคะ พูดจบนานแล้วและอยู่ๆบอยก็มาขอขึ้นไลฟ์แต่เราปฏิเสธเขาเลยด่าเราและใช้คำหยาบในไลฟ์ก็เลยด่าคืนตามที่ทุกคนเห็นและสุดท้ายนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็จะยืนเคียงข้างความยุติธรรมเหมือนเดิมกลับไปโฟกัสตัวเริ่มต้นการปั่นในครั้งนี้คือแพรวพราวอ่ะพี่น้องคะนี่แหละเนาะ งงถ้าเขาไม่ด่า ถ้าคุณไม่ไปด่าเขาเขาจะมาด่าคุณกลับไหมหรืออะไรก็ตามแต่ก็ยังไงก็พี่น้องคะก็ลองสืบเสพอย่างมีสตินะคะเนาะทุกวันนี้โซเชียลก็คือไปไกลมาไวมาเร็วคักนะคะในการสืบสาวเรื่องเล่าในครั้งนี้ก็ติดตามตอนต่อไปค่ะพี่น้องค่ะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะกับเรื่องราวนี้ก็รู้สึกว่าเออควรจะจบลงตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วกับเรื่องราวที่เป็นประเด็นเป็นประเด็นในทุกวันนี้ก็ล่าสุดนี้ก็คือนั่นแหละพี่น้องคะเป็นกำลังใจกับซอสแอนอดีแล้วก็บอยศิริชัยนะคะขอให้แบบว่าสู้ๆค่ะ save นะคะแฟนคลับทุกคนนับร้อยนับพันคนก็ต่างเป็นห่วงนะคะต่าง save ความรู้สึกของซอของบอสนั่นนั่นเองเนาะทั้งสองคนเนาะก็นี่แหละพี่น้องคะก็ทุกวันนี้ก็คอมเมนต์อะไรค่ะอย่างมีสตินะคะอย่าใช้คำพูดที่แบบว่าไม่คิดแล้วพิมพ์ลงไปให้คิดได้หลายวิเคราะห์หลายในการพูดการพิมพ์ลงโซเชียลมีเดียกันนั่นเองค่ะพี่น้องคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ